แตงโมเมินดราม่าหลังหอบสินค้ามือสองมาขายตลาด เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาของโควิด สิบเก้า ที่ทำให้งานนั้นลดน้อยลง รายได้ก็ลดลงไปตามๆกัน แต่งานนี้สาวแตงโมไม่อยู่นิ่งเฉย ขยันทำงานหาเงิน โดยเธอนั้นได้ผันตัวเองกลายไปเป็นแม่ค้า ซึ่งเธอนั้นได้นำเสื้อผ้าและรองเท้ามือสองของตัวเอง มาเปิดขายที่ตลาดนัดเดอะสตรีทรัชดา โดยสาวแตงโมได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ราคาสินค้าที่ขายนั้นมีตั้งแต่หลักสิบถึงหลักร้อย พร้อมกับขอบคุณแฟนหนุ่มมาเซอร์ที่มาเป็นธุระให้แถมยังมาช่วยขายอีกด้วย ซึ่งจุดเริ่มต้นนั้นเกิดจากเสื้อผ้าที่เก็บไว้มีจำนวนเยอะมาก ที่นำมาขายนั้นเป็นเพียง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าตัวไหนไม่ได้นำมาขายก็จะนำไปบริจาค ส่วนรายได้บางส่วนจากการขายนั้น เธอก็จะนำไปบริจาคต่อให้กับทางโรงพยาบาลอีกด้วย